วันนี้พิธีกรรับเชิญชายของดิฉันนะคะมารออยู่ตรงนี้แล้ว ตอนแรกจะห้ามแกบอกอย่าเพิ่งออกมาแกบอกไม่ได้ต้องออกมาให้ได้เลย คุณกิ๊กเกียรติกิจเจริญ
สวัสดีครับพี่ครับ
นี่นี่นี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
แล้วเป็นไงเป็นไง
เป็นคนเรียบร้อยครับพี่ครับ
โอ้เรียบร้อยมากเลยโอ้โห
โอ้โหไม่น่าเชื่อมาเจอพี่ได้อ๋อ
เออมาเจอกันตั้งนานสบายดีเหรอดูเอ
ครับ สบายดีครับพี่ครับช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยมีจะกินครับพี่ก็เลย <laughs> ซูบลงพี่พี่ไม่เห็นเหรอผมซูบลง
อ เอาทำไมล่ะ อ้วนขนาดนี้ นี่ซุ่มแล้วเหรอ
พี่ดูสิครับพี่เดี๋ยวคอซูบกันไปเลยพี่เห็นไหมอ่ะ
เออ เออขนาดนั้นเลย
แต่พี่นี่โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ไม่น่าเชื่อนะยี่สิบกว่าปีแล้วนะเป็นพิธีกรนะ
ว่า ยี่สิบปีเป็นพิธีกรเออยาวนานมากเลย
โอ้ แต่พี่นี่ก็ยังไงก็ยังดูสาวสวยเลยนะพี่นะครับ
เหรอเออสวยแต่สวยแต่ไม่ค่อยตึงละ
วันก่อนผมส่ง วันก่อนผมส่งภรรยาผมพี่
ทำไมอ่ะ
ไปดึงหน้าที่เกาหลี
ว้าย
ครับพี่อยากให้หน้าเหมือนมายุรา
ว้าย
พี่ผูกไว้ตรงไหนบ้างครับ
นี่เราผูกข้างหลัง เอาละค่ะผู้กล้าของเราอะไรหืออะไรหืออะไร
ชอบน้องกระโปรงกระโปรงฟู
มันเขี้ยว โอ้ ต้องให้มาบ่อยๆแล้วจะได้มาดู
ซื้อชุดที่ไหน ซื้อชุดที่ไหนจะไปซื้อให้เมียใส่บ้าง
ใส่แล้วใส่แล้วก็เหมือนเดิมมาละ
อะไรครับ เกินไปแล้วนะเมียผมขายาวแล้ว
คน
บ้า
คนใส่ต้องสมส่วนใส่แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนสิงโตทะเล
ก็ยังดีก็ยังดีกว่าเมียคุณแล้วกันนะ
เออ
คนบ้าเลยขึ้นมะพร้าวไม่ใช้มือพี่คิดดูดิ
ใช้อะไรอ่ะ
ขึ้นต้นมะพร้าวไม่ใช้มือ
ใช้อะไร
แข่งชุดบาสมือเดียวชุดสิบครั้ง
อ่ะ
ลงกี่ครั้งที่ระยะหกเมตร
เออ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมอ่า
ไอ้นี่ก็สงสัยอะไร
ทำไมคุณสงสัยอะไรเนี่ย
เฮ้ยน้อง เคยเล่นหนังป่ะ
ใคร
อะไรนะครับ
เคยเล่นหนัง
จริงป่ะ
อ๋อคือตอนนี้หนังกำลังจะออกครับผม
อุ้ยเป็นพระเอกเหรอ
นั่นไงผมก็ว่าเราเปลี่ยนในหนังสือไงเล่นหนังเรื่องอะไรเนี่ยอะไรเรื่องอะไร
เนี่ยเหรอเรื่องอะไร
อ่าท้าชนครับ
นั่นไงนึกแล้ว
เฮ้ย
นึกแล้วเล่นหนัง
อ๋อ
ด้วย
อ๋ออ๋อน้องมาเล่นท้าชนเหรอ
น้องอ๋อน้องนี่เคยเล่นหนังด้วยเหรอเออ เฮ้ยใช่เว้ย
เออเล่นใส่วัน
คือพิมคิดว่าพวกพี่เนี่ยมีความสามารถพิเศษส่วนตัวมาก
ครับ ขอบคุณมาก
เชื่อว่าทำได้ค่ะ
เออเชื่อทำได้ทุกวันนี้ทุกวันนี้เดินได้ก็บุญแล้วนะฮะ
ทำได้ ทำไมอ่ะ
เอาผมตัวอะไรกันเนี่ยครับ ตัวสุดท้ายนี่ขาหลังเพิ่งงอกมาเร็วๆนี้เองฮะ
เผื่อปีนกันได้ไงพี่ได้ความ
เออ
อ่าใช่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 
สูง
ผู้ร่วมรายการแล้วก็ผู้ชมในห้องส่ง
ขี่คอกันได้
ผู้ร่วมรายการกับผู้ชมในห้องส่งทางทางในห้องส่งนะครับผมขอเตะปากพิธีกรได้นะครับ
ครับ ผมถาม คุณไปเกลียดอะไรพี่ตั๊กเขาคุณจะเตะพี่ตั๊กทำไม
ผมผมพูดถึงคุณเนี่ยคนบ้าบออะไรขาหลังพึ่งงอก ต้องมีเตะปากกันสักสักครู่สักครู่
ผมจะไปรู้ได้ไงเห็นเมียคุณเล่าว่าขาหลังคุณเพิ่งงอกมาเร็วๆนี้
สักครู่แล้ว ตาตาไอ้ลุงเนี่ยเอาสอนรามมาดีกว่าสบายกว่าเยอะ
เจ้ายัง
เอาละ
เจ้ายังพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ พร้อม เริ่ม
ถ้าเข้าค่อยตี
สู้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 
อันนี้ลูกเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นการซ้อม เอาเอาเอา
ซ้อมคุณพ่อคุณเหรอ
พ่อพ่อผมตายแล้ว
พ่อตายเหรอ
ครับพ่อคุณตายยัง
ตายแล้ว
อ้าวเฮ้ย Happy birthday to you
อ้าวขอเชิญแขกไปกินศพพี่กิ๊กได้
ลูกที่สี่ฮะลูกที่สี่นะลูกที่สี่ดูคุณท่าคุณโหน่งฮะดูการย่อดูการย่อช่วยไปแล้วไม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยบาสเนี่ยเวลาช่วยไปอ่ะมันต้องลงในห่วงด้วยเข้าใจไหม เข้าใจไหม โอเคสู้นะ
กูทนไม่ไหวแล้ว
ลูกที่อะไร
ฮัลโหล
ลูกที่อะไร
ไม่รู้
ลูกที่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยที่หน้าสอนรามมาดีกว่าว่ะ
ไม่ดี อะไรอ่ะ
ความจริงความจริงมันลงฮะคุณอย่าไปสมาธิเขาดิ
ดู อ๋อจริงป่ะอ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
อ่า นิ่งๆไว้ดูเฉยๆดูเฉย
ได้ได้ได้ครับ
ดูเฉยครับ
ทำไมอ่ะผมคุณไม่บอกนี่ผมอยู่ตรงไหนก็ได้ ผมอยากดูว่าคุณเล่นตรงไหนไง เออตรงเฮ้ยมันเรียนเก่งเรียนเก่งเออ
ได้
ไม่ทำไมสามร้อยเขาขยันขนาดนี้เลย เดี๋ยวไม่สามร้อยไง
สามร้อย
จริงไหม
โอ้ช่วงนี้
โอ้ใจหาย
เฮ้ย
หยุดเลย
เอาไปเก็บไว้ใช้ต่อจะได้ไปยิงบาร์โค้ดเข้าออฟฟิศ
เอาครับลูกที่ไหนครับเนี่ย ลืมแล้วน้ำใหม่เลยดีกว่า
โอ้ กิ๊กเอ้ยเหนื่อยจังเลยเนี่ย
ลูกที่เจ็ดลูกที่เจ็ดลูกที่เจ็ด
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเนี่ย
ลูกที่เจ็ด
โอ้เอาฮาทางบ้านตายหมดแล้ว
เร็วเข้า เร็วเข้าเมียรอแล้ว
เนี่ยใคร
เมียผมดิเมียคุณจะรอผมทำไมเรา
เออ
เขาบอกไป
เขาต้องการสมาธิไง
เขาคุยกับผมอ่ะเขาคุยกับผมผมก็ต้องตอบเขาดิ ไอ้มดเปลี่ยนมาเยอะนะ พอพอพอมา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 โอ้ย
ไอ้นี่ก็หึงจัง
ตบทำไมเนี่ย
ตบตบขู่พี่กิ๊ก
เขาอยู่ใกล้ๆ
เขาจะเขาเขาจะได้หยุดพูด
เขาอยู่
พี่ก็หยุดได้แล้ว
ทำไมเดี๋ยวเขาก็ลงทำไมพี่ต้องหยุดหยุดเถอะพี่
ยังไม่เงียบยังไม่เงียบอีกยังไม่เงียบอีกยังไม่เงียบ
พี่เป็นพิธีกรเชื่อผมพี่ก็ต้องพูดไปเรื่อยๆหยุดพี่หยุดหยุดเถอะพี่ทำไมหยุดก็หยุดแล้ว พร้อมนะคุณเท่งนี่ระยะห้าเมตร พร้อม
ขา ขาขา
อะไร
จะยืดไปหนา
ขายาวไป
จะยืดไปหนา
มามันเรื่องของผมอ่ะผมมีวิธีแล้วกันอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเอาเอาจริงเลยป่ะเนี่ย
เอาจริงเลย
โอ้ เอาเอาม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 า
เริ่มยัง
เริ่มพร้อม
จะเริ่มใช่ไหมพร้อมพร้อมเริ่มครับ
เอาเลย
ลูกที่หนึ่ง
อะไร เรียกพลังใจเรียกพลังเรียกพลังเอาเอาเลย
ลูกที่หนึ่งลูกที่
เฮ้ย เชียร์
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรครับน้อง เชิญครับ อืมเออ เฮ้ยไอ้น้องไอ้นี่พี่ชอบของแปลก
โอ้ยตรงนี้ แหม แมงป่องก็ไม่เว้น
เลยลูกซ้าย
ให้คุณเท่งลองชูดดูว่า ชาตินี้จะลงสักลูกไหม อันนี้ผมให้โอกาสคุณ โอ้โห
เร็ว
โอ้โห
ไป
เล็งหรืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ผมดีใจกับเขา ผมดีใจกับเขาใช่ ไม่เรา
เอาที่เอาที่ เอาที่
อย่ามาด้วย
อ้าวสรุป
อันนี้ถือว่าไม่ของแท้
อ๋อมีของแท้อีกเหรอ
วันนี้ผมเอามาเลย
แล้วแต่
เออ
คุณเคยเจอพวกรถแข่งไหม
ไม่เคย
โลไลเดอร์
ไม่เคยเลย
เออ
โลเตี้ยแป๊ก
ไม่เคย
ไม่เคยกลับ
เอาเคยเคย
เคยเคย
เคย
โหลดจักรยานโหลด
เอาว่าเข้าไปนั่น
แฮนด์อยู่อย่างนี้แล้วมี
เฮ้ยบ้าบ้าหรือไร ไม่จะเห็นจริงๆเลยคุณ
ชวนคุณกิ๊กพิธีกรของเรานี่มาเอาของมาให้แกหน่อยเร็วมอบกันไปนะคะเป็น
ฮะ ครับ โอ้โหขอบชอบมากเลยฮะตัวนี้
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ อ๋อ
เป็นของขวัญจากทางรายการนะคะต้องขอบคุณคุณกิ๊ก้ที่มาเป็นพิธีกรให้เราในวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะล่าสุด
โอ ครับ